ยามเช้าครับในแผ่นดินอิสราเอล และนี่ก็ประตูของผมนะครับเนี่ยประตู อ่าประตูเบนจามินนะฮะประตูเบนจามิน ประตูที่ปิดเอาไว้ มุสลิมปิดเอาไว้นะครับ นี่ประตูกำแพงเมืองด้านตะวันออก Dome of the Rock ไกลๆนู่นนี่ก็กำแพงเมือง อีกซีกหนึ่งก็จะเป็น ที่มองเห็นนี่นะฮะตัวเมืองเก่า มีกำแพงล้อมรอบ แล้วก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมเดาว่าเราจะไปที่ประตู ประตูร้องไห้ด้านใต้น่าจะอยู่บริเวณแถวนี้แล้วมั้งเนี่ย น่าจะนะ กำแพงเมืองก็จะล้อมไปไกลตัวเมืองเก่าหรือนู้นแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะลองไปสำรวจดูอันนี้ก็รู้สึกจะเป็นการทำหินของที่นี่นะฮะ เอาอะไรมาทำก็ไม่รู้เป็นบล็อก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  ดินหรือเปล่า หรือเอาอะไรมาทำ ถึงได้มาเป็นก้อนๆแบบนี้ อืมเอ๊ะ ไอ้นี่ไม่ใช่ทำหินมั้งไอ้นี่สุสานมากกว่า อ่ะ โทษทีสุสาน แล้วก็ ด้านนี้ นี่ก็สุสานเต็มไปหมดเลย ใช่อะเหมือนกันนะหน้าตาเหมือนกัน คงจะใช่ ผมก็ยังไม่ทราบนะไอ้นี่มันคืออะไรอยู่บนภูเขา เข้าใจว่าที่นี่มันจะเต็มไปด้วยภูเขาเต็มไปหมดเลย แล้วก็เป็นภูเขาล้อมรอบ